เมื่อทำการกำหนดฐานข้อมูลครบถ้วนทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนถัดมาค่ะ ก็จะเป็นการป้อนยอดคงค้าง หรือยอดยกมาณวันที่เราจะเริ่มใช้งานตัวโปรแกรมนั่นเอง ซึ่งในระบบของตัวโปรแกรมค่ะ มีการแบ่งยอดยกมาออกเป็น 2 ระบบใหญ่ๆด้วยกัน ระบบแรกเราเรียกว่าเป็นยอดยกมาทางด้านรายตัวค่ะ หรือเอกสารคงค้างยกมานั่นเอง ซึ่งยอดยกมาทางด้านรายตัวนะคะ มีการแบ่งย่อยออกมาอีก โดยแบ่งเป็นลูกหนี้คงค้างยกมา เจ้าหนี้คงค้างยกมา สต็อกคงเหลือยกมา เช็ครับยกมา และเช็คจ่ายยกมา ส่วนอีกหนึ่งระบบค่ะ เราเรียกว่าเป็นยอดยกมาทางด้านบัญชี หรืองบการเงินยกมานั่นเอง เราจะเริ่มจากการบันทึกยอดลูกหนี้คงค้างยกมากันก่อน ยอดลูกหนี้คงค้างยกมาหมายถึง ยอดหนี้คงค้าง ซึ่งเกิดจากการที่เรามีการจำหน่ายสินค้า หรือบริการให้ลูกค้า แล้วยังไม่ได้รับเงินจากทางลูกค้านั่นเองค่ะ โดยแนะนำให้ทางผู้ใช้งานนะคะทำการเก็บรวบรวมเอกสารคงค้างต่างๆ เหล่านี้ โดยแบ่งเป็นของลูกค้าแต่ละราย และเรียงตามเลขที่เอกสารเพื่อความสะดวกในการตรวจสอบและค้นหานั่นเอง จากนั้นให้นำมาบันทึกเข้าไปในตัวโปรแกรมนะคะ โดยไปที่เมนูการเงิน หัวข้อที่ 1 ค่ะ รับเงิน จากนั้นเลือกข้อที่ 6 นะคะ บันทึกรายการลูกหนี้คงค้างยกมา และเลือกเมนูที่ต้องการ หลังจากเข้ามาแล้วให้คลิกคำสั่งเพิ่มข้อมูลค่ะ แผนก ถ้าภายในกิจการของคุณมีการแบ่งแผนก หรือว่ามีการนำแผนกมาใช้งาน สามารถเลือกได้จากการคลิกแว่นขยายด้านหลัง แต่ถ้าเกิดไม่มีการใช้งานเรื่องแผนกในส่วนนี้เราสามารถปล่อยว่างได้นะคะ จากนั้น Enter ค่ะ มาในช่องของเลขที่เอกสาร เลขที่เอกสารในที่นี้ก็หมายถึงเอกสารใบกำกับคงค้างค่ะ ของลูกหนี้รายนั้นๆได้เอง ในส่วนนี้สมมุติว่าเราเริ่มใช้งานโปรแกรม Express เป็นรอบบัญชีปี 58 ค่ะ เพราะฉะนั้นเอกสารคงค้างก็จะต้องเป็นเอกสารซึ่งเกิดขึ้นก่อนปี 58 นั่นเอง ยกตัวอย่างเป็นปี 57 นะคะ เพราะฉะนั้นขอสมมติเลขที่เป็น 57/2860 Enter มาที่ช่องวันที่ค่ะ วันที่ให้เราป้อนตามวันที่เอกสารจริงๆที่คงค้างอยู่ค่ะ ในส่วนนี้ขอยกตัวอย่างเป็นวันที่ 20 เดือน 12 ปี 57 Enter ผ่านมาที่ช่องรหัสลูกค้านะคะ ด้านหลังมีแว่นขยายค่ะ คุณต้องดูว่าบิลใบดังกล่าวเป็นของลูกค้ารายไหน ให้คลิกแว่นขยายด้านหลังค่ะ โปรแกรมจะดึงเอารายละเอียดลูกค้าทั้งหมดที่มีการกรอกไปแล้วขึ้นมาให้คุณเลือก คุณสามารถเปลี่ยนวิธีการค้นหาได้นะคะ โดยการคลิกตรงคำว่าเรียงใหม่ สังเกตพอคุณคลิกเรียงใหม่แล้วนะคะ แถบสีเขียวจะเปลี่ยนไปค่ะ อย่างตอนนี้แถบสีเขียวเข้มจะอยู่ตรงชื่อลูกค้า พอคุณคลิกเรียงใหม่ จะไปอยู่ที่รหัส ซึ่งนั่นหมายถึงว่าคุณสามารถค้นหาข้อมูลได้จากข้อมูลที่เรียงลำดับอยู่ ในส่วนนี้เรายกตัวอย่างค่ะ มีแค่รายเดียวอยู่แล้วนะคะ เลือกสบายใจตอบตกลง สังเกตพอคุณเลือกลูกค้าเรียบร้อยนะคะ สิ่งที่ปรากฏขึ้นมาให้ค่ะ ชื่อ ที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์ จำนวนวันเครดิตค่ะ พนักงานขายที่กำหนดเอาไว้ และเขตการขาย เมื่อคุณ Enter ผ่านจำนวนวันเครดิต โปรแกรมก็จะมีการคำนวณวันครบกำหนดให้นะคะ คุณก็ตรวจสอบดูว่าตรงตามหน้าใบกำกับที่คุณเปิดให้ลูกค้าหรือเปล่า จากนั้นนะคะ Enter ผ่านมาค่ะ โดยไม่แก้ไขข้อมูลใดๆ มาที่ประเภทราคา ประเภทราคาที่ปรากฏขึ้นมาตรงนี้นะคะ โปรแกรมจะมองจากค่าเริ่มระบบที่เรากำหนดกันเอาไว้ ตั้งแต่ช่วงเช้าวันแรกนั่นเองว่า ส่วนใหญ่แล้วเรานิยมใช้ราคาไหนในการเปิดบิลให้ลูกค้าค่ะ แต่ถ้าเกิดต้องการเปลี่ยนแปลง สามารถเปลี่ยนได้นะคะ จากการคลิกหัวสามเหลี่ยมด้านหลัง ก็จะขึ้นประเภทราคามาให้เลือก ในส่วนนี้ขอใช้เป็นตัวอย่างเดิมค่ะ ก็คือ 2 นั่นเองแยก VAT จากนั้น Enter มา อ้างอิงค่ะ คุณต้องการจะใส่ข้อความอ้างอิงอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า ถ้าไม่มีเราก็ Enter ผ่านได้ มาในช่องของจำนวนเงินนะคะจำนวนเงินตรงนี้ต้องสัมพันธ์กับประเภทราคาด้านบนค่ะ ถ้าคุณใส่ประเภทราคาเป็น 2จำนวนเงินดังกล่าวก็หมายถึงเป็นจำนวนเงินที่ยังไม่รวมภาษีค่ะ แต่ถ้าเกิดคุณใส่ประเภทราคาเป็น 1จำนวนเงินในที่นี้ก็หมายถึงจำนวนเงินที่รวมภาษีแล้วนั่นเอง อันนี้ขออนุญาตยกตัวอย่างที่ 50,000 บาท ส่วนลดค่ะ ถ้ามีเรากรอกเข้าไปนะคะ ถ้าไม่มี Enter ผ่าน ภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% โปรแกรมจะทำการคำนวณยอดภาษีให้ สุดท้ายให้คุณตรวจสอบคอลัมน์ที่เขียนว่าจำนวนเงินรวมทั้งสิ้นค่ะ ว่าตรงตามที่คุณเปิดใบกำกับให้ลูกค้าหรือเปล่า ส่วนบรรทัดที่เขียนว่าภาษีขายเกิดขึ้นแล้วเมื่อวันที่ ถ้าเกิดใบกำกับใบดังกล่าวนะคะ เปิดโดยขายสินค้าที่มีตัวตน คือภาษีเกิดขึ้นทันที หรือเป็นการขายบริการค่ะ แต่เป็นเกณฑ์สิทธิ์ วันที่จะต้องปรากฏขึ้นมานะคะ ในคอลัมน์ที่เขียนว่าภาษีขายเกิดขึ้นแล้วเมื่อ แต่ในทางกลับกันค่ะ ถ้าเกิดเป็นในเคสของงานบริการ แล้วคุณเลือกเกณฑ์ภาษีเป็นเกณฑ์เงินสด นั่นหมายถึงว่าภาษีขายยังไม่เกิด เพราะฉะนั้นในคอลัมน์นี้คุณต้องคลุมข้อความทั้งหมดแล้วลบทิ้งนะคะ โปรแกรมก็จะแปลงภาระภาษีขายตรงนี้ให้เป็นเกณฑ์เงินสดให้คุณเองอัตโนมัติ ในส่วนนี้เราขออนุญาตยกตัวอย่างเป็นการเปิดบิลธรรมดาค่ะ ภาษีขายเกิดขึ้นเรียบร้อยแล้ว Enter ผ่านได้เลย สังเกตภาระภาษีค่ะ ก็จะขึ้นเป็นเกณฑ์สิทธิ์ให้ กรุณายืนยันเพื่อบันทึกข้อมูล ตอบตกลง โปรแกรมจะทำการบันทึกยอดลูกหนี้คงค้างใบแรกให้นะคะ แล้วสังเกตเคอร์เซอร์จะกระพริบรอให้คุณเพิ่มใบถัดๆไปได้เลย เพราะฉะนั้นเก็บรวบรวมมาให้ครบถ้วนนะคะ แล้วบันทึกเข้าไปในหน้าจอนี้เลย เมื่อทำการบันทึกทุกอย่างเรียบร้อย ไม่ต้องการทำงานต่อแล้วค่ะ ก็คลิกที่วงกลมสีแดงเพื่อยกเลิกการทำงาน จากนั้นคลิกกากบาทมุมขวาด้านบนค่ะ เพื่อปิดหน้าจอของการบันทึกยอดลูกหนี้คงค้างยกมา